เร็วๆเฮ้ย
หูทำไมซ้อมแต่งหน้าเต็มจังอะ
โอ้นี่ natural look คือตื่นมาก็เป็นนี้เองเลย
ตาแกมีเพชรด้วยนะ
อ๋อ
ขนตาแกแบบ
พอดีน้ำตาไหล
และทิ่มคิ้วอยู่แล้วอะ
น้ำตาไหลออกมาเป็น glitter
โอ้โหกลิ่นแรงมาก
อะไรรู้จักแตงกวา เออดูดิเขาเต้นจนผมเขียวเลยอะน้องชายฉันนะไปดูคอนใช่ป่ะบอกว่ามันมีอยู่คนนึงอะพี่มินเมาซิกแพคเลย คือเดาออกเลยว่าใคร
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกี กา เจ
อยู่กับเพื่อนๆค่ะทุกคน
ใช่แล้ว เพื่อนพี่มิน
เน็ตพี่ไม่ดีหรอ
แรงนะ
ก็มันเน็ต Wi-Fi หอไหม
อุ้ยโทษหรอ
จริงๆเราก็ดูแบบเทียบเคียงก็เหมือนเพื่อนกัน
พี่มินเป็นเพื่อนพี่มินหนู
ฮะ
ใครอะคะ
พี่ไลฟ์อยู่
ป้าเกมเหรอ
พี่ไลฟ์อยู่
ป้าเกคิดถึงหนูเหรอ
ไม่คิดถึงพี่วิน
ป้าเกคิดถึงหนูเหรอ
คิดถึงพี่วีอะเหรอ
เอ้า
อะไรวะ
เห็นมันใส่กระโปรงไหม What? จะไลฟ์อยู่
ฉันต้องซ้อม
ยัง เร็วๆเฮ้ย
หูทำไมซ้อมแต่งหน้าเต็มจังอะ
โอ้นี่ natural look คือตื่นมาก็เป็นนี้เองเลย
ตาแกมีเพชรด้วยนะ
อ๋อ
ขนตาแกแบบ
พอดีน้ำตาไหล
และทิ่มคิ้วอยู่แล้วอะ
น้ำตาไหลออกมาเป็น glitter
ตั้งว่าดูหน้าน้อง สุดๆอะ
นี่น่าเกลียดมากดูดิถ้าทุกคนเห็นทุกคนจะรู้ถึงท่าแท้อะ มันไม่เห็นไง
โหป้าเกตเขาเป็นป้า น้องมด มารีนอยากเป็นอะไรไหม
ก็วันนั้นตั้งให้หนูแล้วพี่มิน
พี่ตั้งว่าอะไร
อุ้ยพี่มิน วันนี้พี่มินตั้งให้หนูแล้วนะ
พี่ตั้งว่าอะไรนะตั้งว่าอะไร
จี
ยีราฟเหรอ
เออ ใช่สิ
ไม่เธอไม่ได้ตำแหน่งนั้นแล้ว เพราะว่าวันเนี้ย
เนี่ยพี่
สูงของเธอลด
อุ้ย
ใช่ปกติมารีนอาจจะตัวสูงมากใช่ไหม แล้ววันเนี้ยเราก็ยืนเทียบเคียงกับใครนะมิชากับน้องแพท
เพราะว่าเราเปลี่ยนรองเท้า
แล้วพอ <laughs> เราก็ได้รู้ความลับของน้องยีราฟคนนี้ พอเขาถอดรองเท้าปุ๊บ
ไม่แต่หนูยังไงหนูใส่ส้นสูงหนูก็สูงกว่าพี่อยู่ดี
ไม่แต่ว่ามันพี่รู้สึกว่ามันไกลมาก
ไม่ไกล
ปกติพี่คุยกับมารีนพี่แบบ
พี่มินยืนไหมล่ะพี่มินยืนไหมล่ะ
อย่างนี้ มารีนยังไงนะอย่างนี้เออ
อันนี้เริ่มตอนแรกอยู่อย่างนี้เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าหนูถอดรองเท้าอะ
ที่นี่เกิดอะไรขึ้นมา
หลบลิขสิทธิ์ปะคะ
เกิด อยากตัดลิ้นเพื่อน ปีนี้มีกีฬาสีไหม เราเคยเล่นกีฬาสีด้วยกันปะนะ
เดี๋ยวสิยังไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
หนูเพิ่งเข้า
เราชอบเล่นกีฬาสีปะปกติอยู่โรงเรียนเล่นกีฬาปะ
ปกติจะชอบเดินถือป้าย
ที่นี่ไม่มีนะคะถือป้ายอะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถือแบบ
เออแต่ว่าวงเราไม่เคยมีแบบพาเหรดเลย
จริงเหรออุ้ยอยากให้มีทำไมไม่มีอ่ะ
เอาก่อนหน้านี้เห็นพี่เจนิสมีเป็นดรัมเมเยอร์ปะ
พวงดำเมล
อ๋อเอ้ยตอนไหนอะมีด้วยเหรอ
เอ้า
มีใครเป็นสายชาร์จแบบปะ
เธอตอนกีฬาสีเรามีเดินพาเหรดปะ
มี หนูยังดึงหัว
อ้าว
เอ้า
พี่เป้อยู่เลย
อ๋อแต่เราไม่ได้ใส่ชุดยิ่งใหญ่ปะเราก็ใส่ชุดสีปะ
ใช่ใส่ชุดกีฬา
เออแต่ว่าเราไม่เคยจัดแบบที่มันแบบเรียกว่าอะไรอะยิ่งใหญ่จริงๆอะ
สร้างมาตรฐาน
<laughs> ก็น้องไงเป็นหน้าที่ของน้องแล้ว สรุปจะลงแข่งอะไร
หนูอยากเตะบอล
หนูอยาก
เตะได้เหรอ
เตะไม่ได้หนูอยากเตะ
เตะ
เรารู้ป่ะ มันมีทุกปีเลยเว้ยกีฬาเตะบอลอะแล้วแบบให้ผู้หญิงมาเตะบอลอะ
พี่มินลงปะล่ะ
พี่ก็มองมาวิ่งเล่นตลอด
หนูก็ลงมาวิ่งเล่นกับพี่มินนั่นแหละ
คือแล้วผู้หญิงเตะบอลทุกคนไปลุมอยู่ตรงบอลอะคือทุกคนรู้เลยว่าพวกเราอะเล่นไม่เป็น
ทุกคนอยากครอบครองบอล
แต่มันมีทุกปีแล้วตอนเวลายิงลูกโทษอะมันตลกมากเลย
เขาจัดให้เราแบบ มันเป็นงานแบบวาไรตี้แบบ real แบบ
แบบ
real จริงเพราะเล่นไม่เป็นจริงๆ
เออมันไม่เป็นอะ
ไม่มีการฝึกหนูอยากเล่นนะแต่มันต้องมันเจ็บป่ะพี่เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บ
มันเจ็บไม่ใช่หรอเตะแต่มันเจ็บปะ
ไม่เจ็บ เออเตะไงให้เจ็บอะ
เอาเตะเจ็บอ่ะ เอาเตะเจ็บอ่ะเออเออเออ เออ เหมือนอยู่คอนเสิร์ตจริงหน้าพี่พีเมื่อกี้
เออ
มันจอยมันจอย
มันจ้า
ขอแชร์บอลสนุกกว่าวิ
เฮ้ยหนูกลัวบอลไม่เอาถ้าใช้บอลอะ
แชร์บอลต้องให้สัจจังเป็นคนรับมารับเก่งมาก
ได้ เป็นคนถือนี่ใช่ไหมพี่
เออใช่
งั้นเดี๋ยวหนูไม่ทำอะไรเลย
พี่ชอบยืนเต้นอ่ะข้าง
ฮะ
เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์
เป็นอ๋อเป็นกองเชียร์
ๆพี่ชอบเป็นเนี่ยแค่นั้น feel นั้นพี่ไม่ชอบการแข่งขันอะไรเลย
ก็ได้เลย ดีแล้ว
เออ
งั้นครั้งหน้าเดี๋ยวปีนี้มีแข่งเต้นกองเชียร์
ไม่ชอบแข่งขันกับใคร
พี่ชอบ
เดี๋ยวให้พี่วินลง
คือพี่ joy กับการยืนเชียร์เพื่อนมากพี่สนุกมาก
นี่ไง
อ๋อจริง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 
อุ้ยวิ่งไดโนเสาร์อยากวิ่งอ่ะ
วิ่งไดโนเสาร์อ๋อ
ที่ว่าเดี๋ยวฉันไดโนเสาร์ก็วิ่ง
มิวสิกชนะตอนนั้นอะใช่ปะ
เออ
เก
อยากวิ่งอ่ะ
่งเก่งพี่มีสีเก่งมากเลย อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
เขาอยู่ด้วยกันปะเนี่ย
เหรอ
มิวสิกไดโนเสาร์
เขา เอ้า
ใช่ตอน
อ้าวชนะได้ไงอะ
อ๋อ มิวสิกถุงกระสอบ
อ้าว
อ๋อ
เออ
พี่มินไปเล่นที่ไหนมา
คนละเรื่องเดียวกัน
แต่น่าจะปีนู้นแล้วอะ
แต่หนูอะเห็นไดโนเสาร์อะ
วิ่งแข่งกิน
ไม่มีไง
เห็นไดโนเสาร์แล้วอยากวิ่งมาก
ไม่ถ้ามีปีนี้มีหนูลง
พี่ก็จะลงเหมือนกัน
หนูก็จะได้ลงไหมถ้ามีแข่งกินปีนี้
โอ้โหนี่
นี่มันกีฬา
มัน
กินอยู่ด้วยเนี่ย
สีหรือว่าอะไรวะ
ไม่เคยมีเลยอะแข่งกินอะ
ใช่ไหม
กินวิบาก
เออ
หรือ
อุ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
โอ้ยหนาว
เจนนี่อยากเล่นกีฬาแหละ
อยากเล่นกีฬานั่งสวยๆ
ไม่มีโทษที
ไม่มีเขาไม่สวย เขาไม่สวย รอเล่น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 อุ้ยอ่ะอ่ะอ่ะรอนะอุ้ย
ปีนี้หนูบอกเลยว่าโอ๊ย
ผมอ่ะผมอะ
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้สระผมหนูไม่ซีเรียส
ผมแกกินแตงกวา
อยากกินเข้าไป
อีเดี๋ยวต่อยเลย ฉันดูกลายเป็นคนรุนแรง
เดี๋ยว my gosh
ผมกินแตงกวา ผมแกกินแตงกวาให้อาหารผมบ้างนะ
โอ้โหกลิ่นแรงมาก
โอ้ย อะไรไม่มีกลิ่นอะไรเลยนอกจากแตงกวา
พี่มินดม มันคือกลิ่นซับ
ไตโต
ซับไตโต What's up What's up
What's up
Nothing nothing nothing
อ่าไปแล้ว
ชักไคเยอร์เอ้ยชักไคเยอร์มีทุกปี
หุย
อุ้ยอุ้ยแต่ปีที่แล้วดูชักเยอร์แบบ
แต่มันมีคนเจ็บทุกปีเลยนะ
ใคร
สุดยอด
ปี จำได้ว่าเนยอ่ะเนยเจ็บทุกปีเลยเออเธอก็เจ็บเธอก็เจ็บเหมือนกัน
พี่มินก็ไม่รู้จักเพลงนี้อีกอะ
ไหนเปิดดิเปิด
เออนี่นี่นี่แล้วนี่เขาบอกเราเปิดมา
ไม่เปิดค่ะ ไม่ได้ค่ะมันต้องเปิด
แกงหม้อใหญ่ด้วยเหรอเปล่า
เฮ้ยรู้จัก
เฮ้ยดังนะเนี่ย
ใช่สุดๆอ่ะฉันชอบคนเสื้อฟ้า
วงเนี่ย ว้า
ที่ห่างมาแล้วมีโบสีฟ้า
ย
ธรรมดาไป
เฮ้ยคนนั้นนี่
เออ
โหตัวตึง
ลูกอม
เขาตัวแม่
เลยปะ
เปรี้ยว
มากตอนเขาเดินออกมา
ลูกอมเปรี้ยว
เฮ้ยคุณคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอแกงหม้อใหญ่ eRAA Dance Performance
เอ้ยมันจะให้ดาวมันจะให้ดาวพอใช้ โอ้โหมันให้หนึ่งดาว
แย่มาก
มันให้แย่มากมันให้ดาวแย่มาก
คือรักหลอกจึงยอมเล่นไม่มันเปลี่ยนไม่ได้
ไม่เปลี่ยนด้วยเหรอ
<laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ยให้เปลี่ยนเนี่ย
จบอ่ะ
เอาวี อ้าวค่ายเดี๋ยวโทรนะคะโทรแจ้งเอา
โอ้แจ้งไออาร์เลยค่ะ
ออกคำๆค่ะเดี๋ยวแก้ให้
วีอันนี้น่ารักมากเลยอยากกินอันเนี้ยลูกอมเปรี้ยว
สั่งสิ
ไม่เอาสั่งเธอก็แย่งกินหาไหม
งงมาก ก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านซะ
ไม่เอาอะ
นั้นก็ เตรียมตัว รับมือให้ทัน
มันเป็นลูกอมแบบเธอต้องดูอ่ะถ้าเธอดูมันจะน่ากินมากแบบนึงโลโก้
โอ้สักทีเถอะเนาะ
มัน search ไม่เจอไง
ดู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 
นี่แกงหม้อใหญ่ เด็กดื้อดีกว่าวะ
คือเป็นอะไรมากปะ
เดี๋ยวพี่เสร็จให้แบบจุก
ดูนี้ดู dance เอ้ยมี What's in my bag ด้วยว่ะไม่เอา
ๆโอ้ย
เออแกดู
ไม่เอาจะดูอันนี้
แกต้องไม่มันมีมัน
ดูแล้วฉันดูแล้ว
เอ้า
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
เฉลยแล้ววันนี้นะคะแฟนคลับจีจี้อีล่าจบ
เออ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 
เอ อเออกัดปากไปไง
เออเออตึ๊ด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 โอ้ยดูดิ
โอ้ ยแต่ละคน
พี่เสีย
ไม่ค่ะเต้นเลยค่ะปวดขามาก
เออ
โอ้มีแต่ตัวแม่
เออดูดิเขาเต้นจนผมเขียวเลยอ่ะ
ไม่ค่ะผมเขาเขียนไว้แล้ว
อ๋อ
นี่
จะต้องอ้อนให้มากกว่าเดิม
เออ
นี่
นี่เต้นละคันละเดว
ดูท่าด้วยค่ะคาราเบลอ่ะ
เหมือนคาราเบลแบบทำไมต้องทำท่านั้นเนาะ
ไม่รู้
หุยเซลฟี่อะแกอย่างกับลิซ่าเมื่อกี้
โอ้โหขอโทษลิซ่าเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออ
กราบลิซ่าเดี๋ยวนี้ โอ้โหเนี่ยอีฟ
นี่ของ
หุย
คือหนู
จริง
ดูหุ่นเขาดิ
ขอ blocking ที่ไม่อยู่กับอีฟนะเพราะว่าจะดูตัวตันมากเลย
คนนี้ด้วย
เออนี่แกดื้อจริง
บุ๋ยบุ๋ย
บุ๋ย นี่
นี
เหมือนพรีเซนเตอร์เหมือนพรี่เซนเตอร์
หุยสตึก
โอ้ยนี่ center ของจริง
กินขาดแกกินขาดเลยเนี่ย
แม่สาวเสื้อแดง
สุดให้แบบจึกๆอุ้ยดูดิ
โหหุ่น
น้องชายฉันนะไปดูคอนใช่ป่ะบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่งอะพี่มินเมาซิกแพคเลย คือเดาออกเลยว่าใครคือน้องอีฟ
ฉันเอง
คือน้องอีฟค่ะ
จีจี้ค่ะ
เธอมันมีแต่หมาล่าเนาะ
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
ถ้าฉันลดขึ้นมานะ
เออทำไม
อีฟก็สู้ไม่ได้ถูกไหม
หืม
ไม่มี วันนั้นสลอก อ่ะไปแล้วจ้า
อ๋อยังกะดีอ่ะ
เอา
กันมาก
แล้วไปแม่
โอ๊ยแบลอ่ะ
อุ้ยมีกอดกันด้วยอ่ะ
โอ้ยเร็วถ้าไม่รีบจบเพลงแฮปปี้หนูหลุดค่ะ
ฮะเออฮะเออ
ตึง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 
เอออุ้ยฟังบ่อยนะ
เออเพลงโปรดเลย
เออฮะเอออุ้ย แหมก็ว่าเดี๋ยวนี้ชอบลำ <laughs> ลำในนี้มาดิ
อ่ะ
ชอบมาชวนลำเล่นเนี่ย
รอเลย
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
สุด
ตึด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 เออผมสวยด้วยอ่ะ
เออมันสวยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอออีฟ
อีฟ
เชื่อเธอได้นิ่มๆด้วยคำพูดเธอ
จึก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 อะจึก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 
จัดอีกนานไหมคะเหนื่อยมากเลย
จึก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 อะ
คือแกจะดูจบเพื่อ
เอ้าก็มันน่าสนใจใช่ไหม
เออ เออใช่ดูดิเพื่อนเต้นขนาดนี้ไม่ให้ดูได้ไง
เออเต้นซะเหนื่อยใช่
<laughs> เต้นสั้นเนี่ยกลับมา
เดี๋ยวพี่มินจะได้มีคนออกกล้องด้วยเหรอ
อุ้ยอยากดูไม่อยากดู
ฮะ
fancam มาดู fancam ดีกว่า
ไปทำพี่มินออกได้เลย
ไม่เอา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มินมิน
บีดูบีดีกว่าเฮ้ย
มินมินมินเพลงนี้ดีกว่า
มาไม่ดูไม่ดูใคร
ขอเพลงขอเพลงใหม่ขอเพลงใหม่ขอดูเพลงใหม่
ไม่ใหม่อะไรวะ
เพลงเองอะ
ไม่เอาโหไม่เอาเลยนั้นอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application